เจ้าบ่าวเจ้าสาว ก็จะต้องไม่เป็นคนพาล ก็คือบางทีที่เราอยู่กันเนี่ย มันก็เกิดจากบุญกรรมที่เราทำมาด้วยกัน ต้องใช้ความอดทนใช้ความซื่อสัตย์ แล้วก็ เคยมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วบนโลกมนุษย์แผ่นดินนี้ ก็คือเจ้าสาวเป็นคนร่ำรวย เป็นคนเป็นลูกของคนมีอำนาจวาสนา ทีนี้คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ให้ผู้ชายกับผู้หญิงมาเจอกันเท่าไหร่หรอกนอกจากว่าเป็นวันนักษัตริย์ หรือวันปีใหม่ ก็มาเจอกันครั้งหนึ่ง ก็มีบ้านเศรษฐีบ้านหนึ่งที่มีลูกสาวสวย ลูกสาว ก็อยู่ใกล้ๆทาง อยู่บนบ้านเศรษฐีนั่นแหละ วันหนึ่งมีโจร โจรปล้นบ้าน โจรเกเรก็ถูกจับ เอาไป ตัดหัว ในขณะที่แห่ประจาน ลูกเศรษฐีก็เห็นว่าไอ้หนุ่มคนเนี้ย หน้าตามันดี แต่ทำไมมันทำชั่ว ดันเกิดความรักโจร ก็เลยว่าตัวเองเนี่ยมีตังเยอะหรือลูกเศรษฐี เอาตังให้คนใช้ไปให้ผู้ชาย ผู้ชายแล้วก็ไปบอกกับทหารว่านี่ เอาทรัพย์นี้ไปนะแล้วก็แกล้งทำให้ นักโทษเนี่ยหลุด แล้วก็แอบเอามาหาอยู่ที่ฉันบ้านฉัน ก็เอาทรัพย์ไปให้ เขาก็เลยแกล้งทหารก็เลยแกล้งว่าบุรุษ นักโทษเนี่ยหลุด นางก็เอาผู้ชายนั้นมาอยู่ที่บ้าน นะเขาก็ตกลงรัก แต่ผู้ชายก็ไม่ยินดี ไม่ได้รักอะไรเลย เห็นเออผู้หญิงคนนี้โง่จังเลย ร่ำรวยดันมารักกับเราผู้เป็นโจรผู้มีความผิด ก็โหลดตกลง ไปอยู่กินด้วยกัน เมื่อไปอยู่กินด้วยกันแล้ว ก็เตรียมเก็บทรัพย์สมบัติไปให้ เมื่อเดินทางต่อไปไอ้โจรนั้นจิตใจมันยังเป็นโจร แต่ด้วยว่าชาติก่อนเนี่ยมันเคยเป็นสามีภรรยากัน แต่ผู้ชายนะบาปหนามาทำชั่วอีก เมื่อแต่งงานกันไปแล้ว <coughs> แอบไปอยู่กินด้วยกัน ในขณะที่เดินไป พอไปถึงภูเขา ไอ้โจร <coughs> นิสัยมันก็เป็นโจร มันก็หลอกเอาทรัพย์ หลอกบอกว่าฉันมาเนี่ย ฉันไม่ได้รักเธอเท่าไหร่ ฉันต้องการอยากจะได้ทรัพย์เธอ ก็หาทางที่จะผลักผู้หญิงให้ตกลงในเหว ผู้หญิงก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันไหนๆฉันก็จะตายแล้ว ฉันก็ขอประทักษิณขอโทษแก ทรัพย์สมบัติแกเอาไปเลย พอโจรเผลอ ขอขมาโจรเสร็จ ก่อนจะฆ่าก็บอกว่าฉันขอขมาซะก่อน พอได้ทีก็ผลักโจรคนนั้น ตกเหวไปเลย โจรนั้นตาย นางก็คิดว่าเราเนี่ยทำผิดมากแล้วดันไปรักกับโจร ซึ่งมันไม่ได้รักเราเลยมันหวังสมบัติเรา เรากลับไปบ้านก็อายพ่ออายแม่ เป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีด้วย และแถมไปฆ่าโจรตาย ถ้าเรากลับไปบ้านก็จะถูกนินทาก็เลยไปบวช นี่ผู้หญิงเนี่ยไปบวชก็ไปบวชเป็นภิกษุณี เมื่อบวชแล้วก็ทำสมาธิกรรมฐาน นึกถึงความผิดนึกถึงเวรกรรมของแต่ละคนว่า เวรกรรมอย่างนี้มันเกิดขึ้นกับเราได้อย่างไร น่าจะเป็นกรรมในอดีตที่เราได้เคยสร้างเคยสั่งสมไว้ โจรเนี่ยคงจะเคยเป็นสามีของเรา เมื่อนางได้ปฏิบัติทางนั่งนั่งกรรมฐานไปก็ไปเห็นว่า ชาติก่อนเนี่ยไอ้ที่เราไปรักเขารักโจรเนี่ยก็เพราะเขาเคยเป็นสามีเรามาก่อน โดยอำนาจแรงรักในชาติปางก่อนก็เลย ไปรักกับโจร โจรนั้นมีนิสัยก็ยังเป็นโจรอยู่ก็เลยทำชั่ว ก็ตกนรกไปอีก นางก็คิดว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์แต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยมันเสี่ยงมาก ถ้าเราทำผิดเราก็อาจจะตกนรกไปอีกเลย ตัดสินใจปฏิบัติธรรมจนกระทั่ง ได้อภิญญาได้ฌานสมาบัติ นะก็ได้นิพพานในชาตินั้นนั่นเอง นี่ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งว่าดูสิผู้หญิงดีๆคนร่ำคนรวย แต่เวลาเวรกรรมมาแล้วเนี่ยดันไปรักกับโจรไปเห็นโจรเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนมีบุญวาสนา